สิ้นสุดการรอคอยนะครับ กับจอ Android แบรนด์ญี่ปุ่นที่ได้คุณภาพเสียงที่ดี ตัวนี้เป็นจอ Android รุ่นใหม่ล่าสุดของ Alpine ชื่อรุ่นคือ INE AX แปดศูนย์เก้า ตัวนี้เป็นจอ Android แบบ Hi-Res Audio ใช้ชิปเสียงของ เอ เค นะครับ มาด้วยสเปค แรม แปดทับสองห้าหก นะครับ ก็เรียกว่ามาแบบ Full Spec เลยคือเอาแบบดีที่สุด ตัวนี้เป็น โอ เอส สิบสาม Snapdragon ก็สำหรับคนที่อยากได้จอ Android นอกจากคุณภาพการใช้งานที่ลื่นไหล ความคมชัดของจอภาพที่ดีแล้ว อันนี้จัดมาเต็มในรูปแบบของเรื่องของเสียง เราจะเห็นว่าจอ Android รุ่นนี้ใช้ระบบการปรับแต่งเสียงเนี่ยเป็นระบบเดียวกับจอ Android ของรุ่นใหญ่ๆ เราจะเห็นว่ามี Time Alignment มีการปรับแต่ง Time Alignment ได้ มีการปรับแต่ง Sound Crossover นะครับ แล้วก็โหมดการปรับแต่งเสียงจำลองในในรูปแบบถึง ห้า รูปแบบ เรียกว่าจัดมาให้ครบเลยตั้งแต่การปรับแต่ง Time Alignment อี คิว เนี่ยสามารถทำได้ถึง สี่สิบแปด band ครับ ก็เรียกว่ามากกว่า ดี เอส พี หลาย ๆ รุ่นด้วย ที่มีนะตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือหลายคนถามมาเยอะมากกับจอ Android ที่มาในยุคปัจจุบันนี้ทำยังไง จากจอ Android ที่ว่าตัวนี้ชิปเสียงดีแล้ว ไปเชื่อมต่อกับระบบให้ได้ระบบที่สมบูรณ์แบบ ตัวนี้ก็มี Optical Out อ่าตัวนี้มี Optical Out เรียกว่าสามารถต่อตรงเข้ากับ ดี เอส พี ของ Alpine หลาย ๆ รุ่นที่รองรับ Optical In ก็สามารถต่อตรงได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้จอ Android แล้วเสียงดีมีฟังก์ชันเรียกว่าครบครัน ตัวนี้คือใหม่ล่าสุดแล้วที่กำลังเข้ามาในท้องตลาดนะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวติดตามรีวิว หรือการใช้งานติดตั้งจริงบนรถได้เลย